เอาละครับผมสวัสดีครับ สวัสดีกันเช่นเดิมครับเช่นเคย มาตอนดึกๆเหมือนเดิมครับ ก่อนอื่นก็ มาอยู่กับช่อง Tomนิต กันต่อนะครับผมเนาะ มาต่อเลยครับผมกับ หวยลาวเราก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผมเนาะ นี่แหละ หวยลาวนี่ไม่โอเคเลยเนาะ หวยลาวนี่มันบ่โอเคเลยครับผมมันจะตายตลอดเลยครับผมเนาะ หวยลาวนี่ไปบ่ฮอดฝั่งฝัน มาพบพ้อกันคือเก่าครับ กับแนวทางให้คือเก่าครับผมมาพบพ้อกันอีกคือเก่ากับ หน้าตาเดิมๆคนเดิมๆนี่แหละครับผม มาไม่รู้จะพูดอะไรนะเพราะว่าหวยเราเราก็หลุด เราก็เลยต้องเกริ่นกันไว้ก่อนนะครับว่าถ้าเกิดเขาหวยใดแล้วถ้าพ่อใดแล้ว ก็หยุดนะครับหยุดต้องหยุดหยุดหยุดก่อนครับ เคยไหมที่เล่นหวยแล้วเหนื่อยทำให้เราไม่อยากเล่นนั่นแหละครับผม เก็บตังไว้ หรือว่าผู้ใดมัน เนาะมันก็ ท้อแล้วคนลงก็มีท้อเหมือนกันนะครับเนาะหวยบ่เขานี่เนาะ เราก็ มาต่อกันครับผม หน้าตานี่มันอาจจะโทรมไปหน่อยนะช่วงนี้ครับผม มา ไปยี่กีกันตอนก่อนนะครับผมก่อนที่จะไป ฮานอยเนาะวันศุกร์เราก็จะมีหวยหุ้นให้เหมือนเดิมนะครับหวยหุ้น แล้วก็ ฮานอย เขาถ้าผู้ใด ถูกกับหุ้นแล้วก็พอแล้วครับผม มันก็ต้องมีได้บ้างเสียบ้างเป็นธรรมดาถ้าเฮาเลือกฟังผิดดวงล้วนๆบุญล้วนๆกับ ตัวเลขนี่ครับผู้ใดมัน ก็ เป็นกำลังใจอยู่น้ำกันต่อไปนะครับผม ฮานอยกับสายหลุดนี่เราอาจจะหลุดไปนะสายเจาะนี้ก็เข้าอยู่ครับ มา ฮานอย ล่าหุ้นก่อนครับล่าหุ้นก่อนเนาะ ล่าหุ้น พรุ่งนี้ครับวันศุกร์ เขาบ่ครับมื้อนี้หาก็ศูนย์ ก็เล่นแค่4หุ้นก็ได้เด้อครับมีทุนตามแค่4หุ้นก็ได้ถ้าพวกเขาก็ หยุดพอคอยมาบวกเงินเพิ่มเป็นมื้ออื่นไปครับ ถ้าเขาแล้วก็หยุดคือกันแหละครับผม ล่าหุ้น จำงวดวันศุกร์ที่14พฤษภาคม3กับ8จัดไปครับผมลูดบนอย่างเดียวหรือว่าชอบล่างก็ลูดล่างอย่างเดียวครับ3กับ8จัดไปครับผมล่าหุ้นบวกยี่กี ไม่รู้ว่ายี่กีนี่ นำไปเล่นเบิ้งก็ได้นะครับผม เป็นเพียงแนวทางให้ครับ มา ฟังผลฮานอยกันสักหน่อยเราสำหรับฮานอยเราอาจจะอ่อนใจอ่อน ฮานอยพิเศษออก197ล่างออก19พิเศษสายเจาะ เข้าครับไปเข้าตัวกันครับเนาะ สายเจาะเข้าไปเข้าตัวกันครับ พิเศษกับเขาแล้วตัวจอเนาะสายรูดนี่หลุดยาวครับผม ส่วนฮานอยปกติออก664ล่างออก31ครับไม่เจอกันเลยครับถ้าเขาแล้วก็ยุดนะครับแนวทางของทางช่องเฮา VIP ออก443ล่างออก96เขาครับสายเจาะ96ครับ เขาแต่ตัวกันนะ10ตัว เข้าตัวกัน มันอาจจะง่วงไปหน่อยครับ เขาแต่ตัวกันครับมา พรุ่งนี้ครับฮานอยประจำงวดวันที่14พฤษภาคมไปเจอกับฮานอยครับสายลูด สายลูดสายวิ่งฟันธงไปที่8ครับ เราก็จะไปต่อกันครับ สายเจาะสายลูดไปต่อครับผมผู้ใดมักสายใด ก็ต้องมีทุนตามครับทุนเท่านั้นเนาะทุนตามมันครับ ลูด8วิ่ง8พรุ่งนี้ครับวันศุกร์ ลูด8วิ่ง8จัดไปครับผม ตัวเน้นครับตัวเน้นตัวแดง84 87เน้น84 87 8จับคู่ครับ81 83 84 87 81 83ครับผมรูด8วิ่ง8จัดไปครับผม กับแนวทางหวย ของทางช่องเรามักกระจัดครับ ไปต่อครับตัวเด่น2ตัว8กับ4 4จับคู่ครับ41 43 49 41 43 49โอเคครับผม เด่น2ตัวไปแล้วเนาะ ไปต่อกันเลยครับผมไปต่อกับ ตัวกันครับ31 39 19ครับ ย้ำครับ31 39 19ครับผมจัดไปครับผม กับแนวทาง10ตัวเจาะตัวรูดกับฟันธงไป1ตัว เนาะ ผู้ใดมักแนวทางแบบใดจัดไปครับรูดหรือเจาะ มาจับ3ตัวครับ184 484 684อีก1ตัวครับ187โอเคครับผมกับแนวทางหวยฮานอยของเราครับกะ อย่าลืมกำลังใจกันด้วยนะครับผมฝากให้กำลังใจกัน สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงครับ